Znooze ฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับในคลิป REACTION เกมใหม่นะครับ ซึ่งยังไม่ได้เปิดตัวนะ แต่ว่าผมอยากจะมาป้ายยาเพื่อนๆไว้ก่อน ผมว่าเป็นเกมที่ผู้พัฒนาเนี่ยตั้งใจทำมากๆ ดูน่าสนใจมากๆระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าเกมเกมนี้อาจจะมาเปลี่ยนพวกหน้าตาราง popular หรือเกมที่ขึ้นชื่อคนเล่นเยอะใน Roblox ได้เลยนะครับสำหรับเกมนี้ เดี๋ยวลองทุกคนไปดูกัน มันคือเกมที่ทุกคนดูแล้วทุกคนจะรู้จักเลย ถ้าไม่รู้จักเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็ reaction กันไปพร้อมๆกันนะครับผม ไป ปุ๊บ มาแล้วผู้พัฒนา Gaming Cabaret ทุกคนดูวิธีการเล่น วิธีการเดินมุมการเดิน อืม เก็บของ แล้วก็จะมีพวกตัวละครอนิเมะออกมานะครับ เป็นแนว Turn Based นั่นเองสำหรับเกมนี้นะ ผมนั่งเพลินๆอยู่แล้วผมก็เปิดมาเจอเลย นี่ มี เอ็น พี ซี มีดูดิ คือ map เขาตั้งใจทำมากๆทุกคน ผมเลยคิดว่ามันน่าจะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ลองดู ทุกคนลองดู อันนี้คือเกมที่ผมแค่ดู trailer แล้วผมคิดว่าเขาตั้งใจทำเดี๋ยวผมจะบอกอีกจุดหนึ่งนี่ มี cutscene มีอะไรเงี้ย ทุกคน เพราะว่าต้องมียิม เพราะว่ามันคือโปเกมอนนั่นเอง นี่ทุกคนดูเห็นไหม มันคือมีเลือก unit เป็นโปเกมอน เดินทางมีแฮปปี้บินตามหลัง แล้วดูหน้า interface ร้านค้าทุกคน สุดยอด กลับมานี่ ทุกคนดู ดูเจ้าทะเล ดู เจ้าทะเลคือเราน่าจะเป็นการแบบผจญภัยเนื้อเรื่องในอนิเมะนะครับ ในจักรวาลที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วก็ผจญภัยในรูปแบบการแบบว่า gameplay ที่เป็นโปเกมอนนะครับ ซึ่งมันเป็นในลักษณะของแบบแอนิมอนดีกว่า ผมเรียกเป็นแอนิมอนแล้วกัน อืม นี่ แล้วก็ดูหน้า inter ดูหน้า ยู ไอ นะครับ ยู เอ็กซ์ ในระบบการเล่น อืม cutscene คนดู cutscene แอบมีเฟรมตกเล็กน้อยเมื่อกี้ แต่ว่ามันมันก็ยังดีเลยคนดูดิ แล้วมันจะมีระบบระบบหนึ่งด้วยที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นระบบปกติของโปเกมอนแหละ แต่แอนิมอนก็ทำเหมือนกัน ซึ่งผมไม่รู้เลยว่าเขาจะขายอะไรนะครับสำหรับ map เนี้ย ถ้าเขาขายอ่าขายในลักษณะเสีย Robux เข้าเล่นผมว่าอันนั้นไม่น่าจะได้ดังนะ นี่ดูทุกคน จริงๆมันมี map Roblox โปเกมอนอยู่แล้วนะ ผมเห็นแล้วผมก็เคยเล่นด้วย ผมว่าอันนั้นก็ดี แต่ว่าอันนี้มันว้าวกว่า เพราะมันคืออนิเมะทุกคน แล้วมันมีตัวละครที่ทุกคนแบบคิดว่ามันไม่น่าจะเข้ามาในนี้ด้วย ไอ้พวกตัวที่เราเห็นมาทั้งหมดอ่ะมันคือตัวธรรมดาใช่ไหมเนี่ย พวกดราก้อนบอล นารูโตะ อ่า วันพีซ อิจิโกะ ก็คือบลีดอะไรพวกเนี้ย อันนี้ยังธรรมดาทุกคนนี่เป็นไงฉาก cutscene พันปักษา ผมว่านี่น่าจะเป็นฉากที่เราจะต้องไปเล่นตามเนื้อเรื่องที่ผู้พัฒนาเขาแบบว่า นี่ตัวนี้เลยที่ผมบอกว่าไม่คิดจะใส่เข้ามา แต่เขาใส่เข้ามาจริงๆ และมีท่าที่ไม่รู้เลยว่า mechanic มันจะเป็นยังไงตอนเล่น อืม นี่ และอีกระบบหนึ่งคือระบบจับทุกคน ทุกคนไปเล่นเนื้อเรื่องไง คุณสามารถจับมอนอะไรพวกนี้มาได้ คือเดี๋ยวมันจะต้องมีแบบถ้ามันไปเรื่อยๆ มันต้องมีพวก secret อะไรพวกนี้ให้เราไปจับ หรือแบบพวกเทพพวกอะไรอย่างเงี้ย เออ โปเกมอนอ่ะ ใครเล่นโปเกมอนจะรู้นะครับ ว่ามันจะมีพวกเทพ พวกตัว rare ตัว quest ลับอะไรเงี้ยให้ไปจับ แล้วก็อันนี้ก็คือน่าจะบอสนะครับ อืม มีระบบที่เดินผ่าน เอ็น พี ซี ไอ้นี่ด้วย แต่ยังไม่รู้ว่ามันเป็นเกมเขาจะสร้างมาเพื่อให้มันออนไลน์ได้ยังไง เพราะ Roblox มันเป็นเกมออนไลน์เนาะ อ่า ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ Pocket Anime นะครับ ผมก็พามา reaction ก่อน เพราะว่าผมมานั่งเพลินๆอยู่แล้วผมก็ เอ้ย เกมอะไร Pocket Anime เออ ลองเข้าไปดูดีกว่า เพราะว่าเราก็คิดถึง เอ เอ กันหลายคนในช่องผมอะไรเงี้ย ผมก็เลยหาเกมที่มันดูน่าจะโอเค แล้วก็ดูน่าจะว้าวมาป้ายยาทุกคนเอาไว้แล้วกัน ตอนนี้คือยังอยู่ใน testing phase นะครับ ก็คือเขากำลังทดสอบระบบอยู่ แล้วตอนนี้ก็คือสามารถเข้าไปใน Discord เขาได้เพื่อที่จะรับการตัว test นู่นนี่นั่นนะครับผม ถ้าผมได้ผมก็จะมาเล่นให้ดูละกันนะครับ ช่วงนี้ก็ยังจะเห็นได้ว่าช่องผมเนี่ย พวกคลิปอะไรหลังๆเนี่ยมันจะมั่วๆซั่วๆนิดนึง เพราะว่าผมอะรอแค่ เอ เอ อย่างเดียวเลย คือเราติดไปแล้ว เราชอบไปแล้ว แล้วปัจจุบันเนี่ย map ไหนมันมาแทนไม่ได้จริงๆนะ ก็เลยอาจจะต้องรอหรืออาจจะต้องรอไปนานๆจนผู้ถ้ามันไม่เปิดอีกแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าผู้พัฒนาเขาจะสร้างเกมใหม่เลย เราก็คงต้องรอสนับสนุนคุณโกมุกันต่อไปทีมโกมุ ทีม dev โกมุนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน ก็จะมีคลิปอะไรอย่างนี้ ผมคิดอะไรได้ผมก็จะลงในช่อง ถ้าใครสนใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ฝากรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วจะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย